ถ้าในตู้เย็นมีไข่สักฟองเดียว ในหนึ่งมื้อเนี่ยเราก็ทำกับข้าวได้กินอิ่มหนำสำราญเลยนะ เมนูง่ายๆครับวันนี้กินง่ายๆ ไข่คนละฟอง ไข่ตุ๋นครับ หรือตุ๋นไข่นะครับ เอามาตีให้ไข่แดงไข่ขาวมันเข้ากัน ปรุงรสชาติตามชอบก็แล้วกันซอยหอมแดงใส่สักนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะจะเอาเท่าไหร่จะเอาอ่อนเอาข้นแล้วแต่เอาชั้นวางลังถึงมา หรือเราเรียกว่าซึ้งนั่นแหละนะครับ คนละถ้วยนะแบ่งใส่สองถ้วย เสร็จแล้วก็ยกไปตั้งเตาเลยครับนี่แค่นี้ก็ง่ายๆแล้วเนี่ยไม่ต้องยากเย็นรอสักสิบห้านาที ซอยหอมเจียวเอาไว้นะโปะหน้านะกินหอมๆนะครับ เจียวไฟอ่อนๆหน่อยนะอย่าแรงนักนะครับ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะเสด็จน้ำมันไว้ นี่มาเปิดดูใช้ได้แล้วนะครับพริกไทยเหยาะๆนิดนึงนะหอมแดงเจียวโปะหน้าลงไปเนี่ยผักชีแต่งสวยๆให้น่ากินสักนิดหนึ่ง แค่นี้ก็ได้แล้วอาหารหนึ่งมื้อครับผมสวัสดีครับ